มันเปลี่ยนพื้นหลังได้ โหโคตรเจ๋ง ดูดิ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YuZa ห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นตัวของแอปกล้องของ Adobe นะครับผมก็คือ Photoshop Camera นั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม อ่ะซึ่งโดยวิธีการติดตั้งอะไรแบบนี้ก็เหมือน เอ พี เค ทั่วไปเลยนะครับผมสามารถติดตั้งได้แบบ เอ พี เค ทั่วไปเลย เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันมันกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัวของ กล้อง Photoshop ตัวนี้นะฮะอ่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นกล้องนะ อันนี้เป็นกล้องหน้านะฮะ เห็นปะ มันเปลี่ยนพื้นหลังได้ โหโคตรเจ๋ง ดูดิ เห็นปะ เนี่ย เปลี่ยนพื้นหลังได้แบบ real time เลย แต่มันจะกระตุกหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านส่วนของกล้องหลังกันบ้างครับผมเนี่ย มันจะเปลี่ยนท้องฟ้านะ ทุกคนเห็นปะข้างหลังผมอะ เนี่ย มันจะเปลี่ยนท้องฟ้าได้ คือจอมันอาจจะติดแบบไอ้นี่ไปหน่อยนะผม ติดม่วงไปหน่อยนะ เพราะว่าจอผมมันเป็นจอแบบกรองแสงนะ อันนี้เปลี่ยนท้องฟ้าทุกคนดูดิ มันอาจจะปลอมๆหน่อยอะแต่มันก็ได้อยู่นะ เฮ้ยมันมีหลายเอฟเฟกต์นะครับผมเนี่ย มันเข้ามามันก็จะมีให้เลือกเอฟเฟกต์แบบนี้นะฮะ ก็ตรงนี้สามารถเลือกได้เลยนะครับผมเอฟเฟกต์ของตัวแอป อันนี้ก็ เนี่ยมันจะตัดขอบไปหมดนะ โหโคตร cool ดูดิ ซึ่งการดาวน์โหลดอ่ะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผม เออเดี๋ยวมาดูการถ่ายดาวกันบ้างนะ ดาวตอนกลางวันน่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นมุมกล้องกล้องหลังดีกว่านะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมลองถ่ายไว้แล้วก็อันนี้ให้ดูนะครับผม เป็นการแปะรูปไว้ให้ดู อ่า ถ่ายไว้ เปลี่ยนเอฟเฟกต์บ้างนะฮะ อันนี้จะช่วยเปลี่ยนแบบก้อนเมฆท้องฟ้าได้นะฮะ เผื่อใคร แบบเบื่อท้องฟ้าแบบเดิมๆนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็น firework เป็นพลุนะฮะ อ่ะ มาดูส่วนต่อมานะ อันนี้เป็น future คร่าวๆนะ นี่เป็นดาวตกนะฮะ ดูโคตรเจ๋งไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนท้องฟ้าแบบ real time เลยนะฮะ ดูโคตรจะเจ๋ง ดูเปลี่ยนก้อนเมฆมาดีกว่านะฮะ อันนี้มันดูปลอมไป นี่นะ สามารถเปลี่ยนก้อนเมฆได้เลย ตอนนี้มันก็ตอนเย็นแล้วนะครับผม ซึ่งตอนเย็นเนี่ย ฟ้ามันก็ไม่ใช่แบบเนี้ย เห็นปะ เมฆมีการขยับด้วย โคตรเจ๋ง อันนี้เคลียร์ท้องฟ้านะ ซึ่งขอบมันอาจจะยังไม่เนียนหน่อยนะ เนี่ย เห็นปะทุกคน ตามแบบเนี่ย ตามร่องต้นไม้แบบนี้อาจจะไม่เนียนหน่อย ก็เป็นไปตามเทคโนนะครับผม เทคโนโลยี อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โดยแอป Photoshop Camera เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างคลิปนะผม หากใครมาดูรีวิววันนี้ผมก็ไม่ได้รีวิวแบบละเอียดอะไรมากนะผมก็แค่ให้ดูเป็น reference นิดๆหน่อยๆนะผม เป็นตัวอย่างอะไรแบบเนี้ย คือฟังก์ชันอ่ะเพื่อนๆสามารถไปเล่นตนเองได้นะผมเมื่อติดตั้งเข้ามาเนี่ย ทุกคนสามารถเลือกฟิลเตอร์ด้านล่างได้เลย กดถ่ายปุ๊บมันก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะครับผมอ่ะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปช่องผมมากนะครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะบาย สวัสดีครับ